สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูกฤษณาเนียมพงศ์หรือคุณนิวอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ป .2 นะคะ ในชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่มหนึ่งนะคะคลิปนี้เรายังอยู่ในหน่วยที่ 2 ก็คือการบวกและการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกิน 100 นะคะ คลิปนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการสลับที่ของการบวกจำนวนนับ2จำนวนนะคะ ทีนี้นักเรียนดูหน้า 71 เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จุดประสงค์ของการเรียนรู้ นักเรียนสามารถสลับที่การบวกจำนวนนับ2จำนวนได้ค่ะ ต่อไปนะคะ การสลับที่ของการบวกจำนวนนับ2จำนวน นักเรียนมาดูนะคะ นักเรียนดูภาพตามเลยค่ะ นักเรียนเห็นวงกลมไหมคะ วงกลมมีกี่วงคะ2วงเขียนแทนด้วยเลข2นะคะ กับอีกด้านหนึ่งวงกลมอีกกี่วงคะ3วง เขียนแทนด้วยเลข3นะคะ ก็จะได้เป็น2บวก3ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ5 5นะคะ ต่อไปค่ะ ดูภาพข้างล่าง เห็นวงกลมกี่วงคะ3วง เขียนแทนด้วยเลข3กับอีกด้านหนึ่ง วงกลมกี่วงคะ2วง เขียนแทนด้วยเลข2นะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ นับสิคะ1 2 3 4 5 วงกลม5วงก็คือเลข5นั่นเอง เพราะฉะนั้น2บวก3เท่ากับ3บวก2เท่ากับ5นะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนดูภาพต่อไปนะคะ นักเรียนเห็นแผ่นตาราง10ไหมคะ ตาราง10แผ่นตาราง10 1แผ่นแทนด้วย10แล้วก็ หน่วยอีก1หน่วยก็คือ11แทนด้วยเลข11นะคะ ต่อไปอีกด้านหนึ่งแผ่นตาราง10 2แผ่นก็คือ20บวกกับอีก2หน่วยก็คือ22ก็จะเขียนแทนด้วยเลข11บวก22ก็จะได้เท่ากับแผ่นตาราง10 3แผ่นบวกกับอีก3หน่วยก็คือ33นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ดูแผ่นตารางอีกข้างล่างค่ะ แผ่นตารางอีก2แผ่นแทนด้วย20และก็อีก2หน่วยก็คือ22นั่นเองค่ะ กับแผ่นตาราง10 1แผ่นกับอีก1หน่วยก็คือ11ก็จะได้ว่า22บวก11ก็จะได้เป็นแผ่นตาราง 3 แผ่น ตาราง 10 3 แผ่น แล้วก็อีก 3 หน่วยก็คือ 33 นั่นเอง เพราะฉะนั้น 11 บวก 22 เท่ากับ 22 บวก 11 เท่ากับ 33 นะคะ อันนี้เป็นการบวกจำนวน2จำนวนใดๆ สามารถสลับที่จำนวนทั้งสอง โดยที่ผลบวกยังคงเท่าเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดในหน้า 71 นะคะ หน้า 71 นะคะลูกเปิดตามนะคะคำสั่งว่าเขียนตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 3 บวก 5 เท่ากับ 8 ทีนี้นักเรียนก็ใช้เกณฑ์การสลับที่การบวกเหมือนที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ ที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้3 บวก 5 ได้เท่ากับ 8 ต่อไป 5 บวกอะไรจะได้เท่ากับ 8 สลับ
ที่การบวกก็คือ 5 บวกอะไรคะ บวก 3 ได้เท่ากับ 8 ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ นักเรียนมาดู 4 บวก 6 เท่ากับ 10 นะคะ ต่อไปสลับที่การบวกอะไรคะ
อะไรบวกกับ 4 ได้ 10 6 บวก 4 เท่ากับ 10 นะคะ ต่อไปค่ะ ดูข้อที่ 3 นะคะ 12 บวก 8
เท่ากับ 20 ต่อไปสลับที่การบวกอะไรคะ บวก 12 ได้ 20 8 บวก 12 เท่ากับ 20 ต่อไปนะคะ ดูข้อที่ 4 ค่ะ 30 บวก 20 ได้เท่าไหร่คะ 50 ต่อไปนะคะ 20 บวกอะไร สลับที่การบวกก็คือ 20 บวก 30 ก็เท่ากับ 50 ต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 ข้อ 31 บวก 24 เท่ากับเท่าไหร่คะ 55 ต่อไปสลับที่การบวกอะไรบวก 31 24 บวก 31 ก็จะได้เท่ากับ 55 ค่ะ ต่อไปนะคะ ดูข้อที่ 6 ค่ะ 46 บวก 34 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 80 ต่อไปนะคะ สลับที่การบวก 34 บวกกับอะไรคะ 46 เท่ากับ 80 นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าจำนวนสองจำนวนใดๆสามารถสลับที่จำนวนทั้งสองโดยที่ผลบวกยังคงเท่าเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าเด็กๆคงเข้าใจนะคะ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ